สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรุมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรวมดำรถบรรทุกทำงานนะครับ เอา เปิดตัวกับคลิปเช้าๆครับวันนี้ กับทีมงานมาตรฐานเหมือนเดิม <laughs> ขอบอกว่า เล่นดินนากันมันเลยเมื่อช่วงวันสองวันที่แล้วครับแหม รอโหลนมาไม่ทันนั่นนี่แต่ว่าน่าจะยังโหดอยู่ครับดูไปแล้วรอบๆนี่โอ้โหทางหนืดน่วมเยอะครับช่วงนี้ มาครบกันยังนี่ โอ้มาเช้าเกินแล้วนี่แปดโมงกว่าๆเอง เดี๋ยวมารับชมกันหน่อยครับเปิดตัวกับรถเสียตานี่แหละ วันนี้มีอะไรลั่นๆไหมนี่ โอ้สวัสดีครับผม โอ้ ดังแท้ ตอนนี้ทักทายไปด้วยครับผมพี่พี่ทีมงานทุกท่าน เจ้าแล้วเฮ้ยเจ้าแล้ว อู้ โอ้ มาถูกทางแล้วงานนี้ อู้ สะทือนเซ โอ้ เหนือคำบรรยาย ใดๆทั้งสิ้น เสียตะจัดให้ฟังพี่น้อง ขุมพลังร้อยเก้าห้าอีซูเดก้าครับ งานนี้ สังกัดทีมงานสอยืนยงครับผมพี่น้อง โคตรโหดเลย เสียตะไม่เอานะหลุมนี้เสียตะไม่เอา หนีไปฝั่งหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูอีกช็อตครับตอนที โอ้สามสองศูนย์ก็มา เอาเดี๋ยวตามดูเสียตาก่อนครับ เปิดตัวก็ลั่นเลย เอ๊ะคันชมพูไปไหนในคันชมพูนี่ยังไม่เห็นนะนี่ สอจินดาสีอยู่ไหนหน้ายักษ์ โอ้รายงานตัวด้วยครับ ตอนนี้รถเสียตาก่อนเลย โอ้ สะเทือนพลองเซ่แบบนี้ เขมรเรียกกระตอเทป แปลว่าอะไรไม่รู้ <laughs> โอ้ สวัสดีทักทายแซมไซให้ทุกคนด้วยนะครับตอนนี้มาถึงก็ต้องขออนุญาตเช็คอินแหละครับพี่น้อง แนวทางของล.โหลนครับ ตอนนี้กูโสควาวโสควาวเกต หรือบ้า บ้านขวาวน้อยครับ โอ้ สวนอะไรนี่สวนมะพร้าวบ่ มาปลูกมะพร้าวเต็มเลยนี่ สวนเท่าแกเองบ่หรือยังไง โอ้ ตามเราเสียตากันหน่อยครับ แรงจัดเลย โอ้ มีอะไรชมไหมตรงนี้เสียตา โอ้ ขอบคุณ โอ้ ขอบพระคุณไปอย่างมากครับ สำหรับสเต็ปมือ โอ้จัดยาวๆให้ชมครับงานนี้ โอ้ ของแท้ของแท้ ข้างหลังจงอางบอกว่าสหรัฐอเมริกา โอ้คันนายักษ์ไปไหนนี่ อยากให้คันนายักษ์มาลั่นดิอยู่ไหนเนี่ย ฮะเดี๋ยวตามสเต็ปต่อไปครับ อ้าว อันนี้อันนี้เมกาสีขาวเลยนะนี่ <laughs> โอ้โชเฟอร์คันแรงนะนี่ <laughs> ทำไมได้มาแจกตัวเนี่ย โอ้แล้วคันแรงไปไหนเนี่ย โอ้ อ๋อ อันนี้โชเฟอร์ท่านตอนเดียวนะพี่น้องจำได้ไหมตอนเดียวสีขาวนะ <laughs> รถไปเข้าอูอยู่บ่นี่ โอ้ชนทิ้งเลยขาพริดเลยจัดเบาร้องเลย ต้นกล้วยอย่างเดียวนี่โอ้เอาไปให้ควายนี่ เอา ไม่เจอขับรถดำก็เจอขับรถไถก็ยังดีครับพี่น้อง โอ้สายโหดสายโหด แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด คันนี้เกษตรรุ่งเรืองแทรกเตอร์แอนด์คอมไบแถวแถวห้วยสนิง <laughs> โคตรแรงต้องยกให้เขา ขับรถดำก็แรงขับรถไถก็แรงแรงทุกอย่าง สังเกตว่าไฟหน้าด้านขวานี่ไม่เหลือเลยนะพี่น้อง น่าจะโดนอะไรไม่ทราบนี่ โอ้ดูร่มเขาครับ ใช้ผ้าใบ หรือว่าเสื้อคลุมไว้อย่างดีเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปตามขุมพลังสามสองศูนย์กันหน่อยครับฝั่งนู้น มาแล้วครับ ขุมพลังดันโล หรือว่าโซโล slow motion คันนี้ขุมพลังสามสองศูนย์นะพี่น้อง สามสองศูนย์จริงหรือไม่เดี๋ยวมาชมครับเดี๋ยวจะหาว่าผมพูดเล่น สามสองศูนย์จริงๆเด้นี่ โอ้ คันแรงคันแรง ประจำทีมงาน สอยืนยงครับพี่น้อง มีล้อโหลนอยู่ด้านหน้าคนขับไม่ธรรมดาอยู่แล้ว นี่ สามสองศูนย์จริงหรือไม่ เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดเล่น โอ้ แบกเต็มอุ้มครับนี่จัดเต็มกล่อง โอ้ ท่อน่าจะเปรตนะนี่ แต่ว่าท่อเปรตนี่มันเลยนี่ อ่ะเดี๋ยวตามดูท่านสามสองศูนย์เทดินกันหน่อยครับงานนี้ สับหนึ่งแล้วสับหนึ่งแล้ว เมื่อกี้สับโลนะ อันนี้สับสด ไม่ทราบว่าย้อนแสงหรือเปล่านะพี่น้องนี่แสงจัดเหลือเกินมองไปทางไหนกะโอ้ก็มีมัดคริ ดิงแอยังนะ โอ้ ไปทางไหนนี่ทำไมวนไกลแท้ลูกเป้ โอ้ เอาเอาเดี๋ยวรับชมสเต็ปครับ กับบรรยากาศเช้าๆช่วงนี้ เริ่มกับวันหยุดสุดสัปดาห์ สุขใดเล่าจะเท่ากับเช้าวันอาทิตย์นะไป กับบรรยากาศการทำงานครับของพี่ๆได้หยุดกันไหมนี่ว่าอาทิตย์นี่ โอ้ เอา ขนาดถอยก็ต้องดันโลนะพี่น้อง ดันโลดันโล ใส่เกียร์เร็วไม่ได้ครับเพราะว่าอันตราย ต้องคุยๆหัว เดี๋ยวดูตอนดำว่าเร็วไหม ดำเร็วนะพี่น้องผมว่านี่ โอ้ จะเอาอะไรครับ โอ้ ไหนเท่าแก่อยู่ไหนนี่ตอนนี้นี่ยังไม่เห็นเท่าแก่นี่ กินข้าวยังนี่ ตาโดยแล้ว ไม่สามชาเลยคันนี้นี่ โอ้ สามชาคาราบาว มีแต่ขวดคาราบาวพออย่างนั้นแต่ไม่ใช่น้ำคาราบาวนะน้ำใสๆ <laughs> เอาผ่านไปกับเจ้าสามสองศูนย์ครับตอนนี้ มาดูท่านร็อกกันหน่อยครับ โอ้ ท่านร็อกคันนี้ไม่ธรรมดาเลยนี่ขนาดกล่องแจกตัวยังมีรอลุ้นอ่ะ ก่อนหน้านี้ผมมาถ่ายเขานี่ ช่วงคลิปแรกๆนี่ท่อยังไม่เปรตนะพี่น้องนี่ แหม มาได้สองสามคลิปท่อเปรตเฉยเลย นี่ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเปรตหรือเปล่าครับพี่น้อง เปรตนั่นนี่ โอ้เสียตะเป็นไรเนี่ยน่าจะอยู่หรือยังเนี่ย อ๋อเดี๋ยวสเต็ปคันนี้เทดำดินกันหน่อยครับ เสียตะน่าจะเล่นนะของอะไรแล้วนั่น โอ้ เอา เดี๋ยวรับชมเสียตาครับนุ่น เสียตาน่าจะงานหนักแล้วครับ เดี๋ยวรับชมอีกครับผมรอสักครู่ครับ